ยังไม่ได้ซัก
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ใส่อะไรอ่ะ ใส่เส้นมาม่าเหรอ เอามาจากไหนคะ
นู่น
ซื้อมาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มา
ยำยำช้างน้อยอ๋อแล้วจะกินกระเสือไหมเนี่ย
คนคนคนเลย
คนๆด้วยเหรอ
ใช่
แล้วจะหมูบด
อื
แล้วจะหมูบด
ม คนคนคนนะฮะ อ่ะชิมดูสิระวังร้อนนะ
อืม
อืม อืมอร่อยอ่ะ ทำไมอร่อยอ่ะ อร่อยมากๆเลยอ่ะพอดีเลยอ่ะ
อยากกินมาม่าอยากกิน
อยากกินลูกชิ้นเหรอ อ่ะอ่ะอ่ะเป่าด้วยเป่าด้วย เอาแบบหั่นครึ่งนี่แหละเพราะว่ามันมันจะได้ไม่ร้อนอ่าถ้าแบบเต็มเต็มลูกมันจะร้อน ร้อนไหม จับดูสิจับดูสิ อ่าทางนั้นก็จับไปกินเลยทางนั้นอ่ะ
กินแล้วไหม
อืม
ของน้องณเดชน์คือมีเอาสรุปของน้องณเดชน์ก็ได้อยู่ไหน
อืมอร่อยอ่ะ
นี่อยู่ห้าเขาปิดร้านแล้ว
มันเอาเฮอแล้ว
บอกเอาเฮ้ยน้องณเดชน์
เห็นเห็นเห็นป้าแตนบอกว่าจะซื้อของมาให้ได้หรือยัง
อยาก
ยังไม่ได้เหรอ
ของขวัญมินน้อย
อืมป้าแตนบอกซื้อของหวานมาให้มินน้อยเพราะ
ขวัญมินน้อย
เพราะมินน้อยบอก บอกเลขถูกไงเมื่อวานนี้ที่เป็นทำ ที่เป็นนับหัวใจได้สิบเจ็ดอ่ะนั่นแหละ
เสือถือแป๊บนึง
อืม
เสือถือแป๊บนึง
อืม
รอก่อน
เป็นไงแล้ว มาค่ะ
เปิด
เอฟ ซี กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน
แบบเจียวหวาน
คะ อะไรคะ โอ้โห
มันเป็นมาม่าอะไรมันเป็นมาม่าก้อนบอก
มันเป็นมาม่า
อันไหน
คุณอะไรเนาะนี่
น้ำไม่ใช่น้ำ
สามสวขยัน ตั้งแต่เช้าถึงเย็น ค่ำแล้วนะคะนะคะคุณภาษาอังกฤษนะคะ
เอาน้ำอะไรจะเอาน้ำอะไรมินน้อย
อยากกินน้
เอาน้ำอะไรดูดิดูดิเขาจะเอาน้ำอะไร
พัชรุลักษ์นะคะคุณยูโรขอบคุณนะคะคุณภาษาอังกฤษคุณ
น้ำองุ่น
ให้กำลังใจจ้านะคะคุณภาษาอังกฤษคุณนิตยานะคะมากินข้าวด้วยกันค่ะคุณนิตยา ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเลยนั่นนี่
เอามาเสือเปิดให้มานี่มานี่
อืม
ำโอ้ดูท่าทาง
อืม กินแล้วกินแล้วไม่รู้เอามาให้แม่นะพูดหนึ่งเด้อ
นะ
น้ำซื่อๆ แล้วมาให้แม่คนนึง
มันไม่ได้กัดมันใส่สำอันนี้
ระวังหกนะ
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยว่าจะขึ้นไปแล้วนี่
มันคือใบซา สมุนไพร
ว่าจะขึ้นไปแล้ว
มั้ง
สมุนไพร
มั้ง
ฮะ ยังไม่ได้ตำพริกเลยค่ะ
โอ้สำลัก
อ้าวอ้าวอ้าวสำลักแล้ว
นี่นี่นี่
ไม่เสือมีน้ำของเสืออยู่
นี่นี่
นี่ของเสืออยู่นี่น้ำเปล่า
หนูนี่
ชนไงชนอืม ยังไม่ได้ถามเลยว่าไปเรียนเป็นยังไงบ้างชอบไหม
ยังไงคะไปโรงเรียน
ไปเรียนวันแรกชอบไหมคะ
หนูว่าหนูร้องไห้อยู่เดียน
ฮะ
ให้ร้องไห้หนู
หืมคุณครูให้เขียนอะไรบ้างลูก
ไม่เขียน หนูที่น้องไม่ ไม่เก็บที่หนูร้องไห้เลยอ่ะ
อืม พรุ่งนี้ไปเรียนอีกไหมคะ ไปใช่ไหม
อ้าวทำไมมันเปื้อนอ่ะ
ไปที่บ้านหึงอยู่บ่
อันไหนเปื้อน
เนี่ย
นานไหม
เอาใหม่ก็ได้เอามา
ก็จะขึ้นไปก่อน
น้ำใครเนี่ยเนาะน้ำมินน้อยบ่
คุณครูน่ารักไหม
น้ำไม่น้อยเอาน้ำไม่น้อยให้หนูหน่อย
คุณครูใจดีไหม
คุณครูใจดีทุกคนไหมลูกฮะ
คุณครูใจดีไหม
คุณครูใจดีทุกคนไหม
โอ้ย โอ้ขออภัยครับ
โอ้ย อ่ะ
โอ้ยทำไมพี่เสือไอ
ต้องใส่น้ำส้ม
มันมีแบบ
หืม
หืม
อะไรมีเม็ด
อะไรคะ
เอาไปตั้งเอาไปตั้ง
หวาน
อ๋อมันเป็นเอ็น
เอานะไปตั้ง
มาเสือกินเองก็ได้
เอ๊ะเอาไปทางนั่นน่ะ
โอ้ลืม
เอามาอืมมันเป็นเอ็น
ตัดมัน
ลืมไม้ตะเกียบ
หนูเอาแบบนี้ก็ได้เนี่ย ไม่มีเอ็น ไม่ใช่เอาออกไปข้างนอกสิลูก
พี่เสือก็กิน
โอ้ยพี่เสือไอ
โอ้ มาพี่มา
วันนี้พี่เสือกินเมนู นะฮะเกาเหลาลูกชิ้นนะใส่ข้าวเปล่านะฮะ
มามามานั่งกับมา
เสร็จแล้วมินน้อยก็เอามาม่านะฮะยำยำนะยำยำช่างน้อยมาใส่ให้อีก
อันนี้น้ำใครอันนี้ของใครเสือ
ของหนู
ของมินน้อยสองขวดเลยบอก
ใช่
กี่บาทแล้วล่ะลูก
ชิบะแล้วหนูบอกเขาที่บ้าน
หนูต้องได้จ่ายนะลูก
ชิบะแล้ว อืมเลยหอง
เดินผ่านก็เห็นหมดแล้วนี่
หนูต้องได้จ่ายนะ
แต่ว่าเราหอง ชิชิ
คิดคิด คิดสิคิดสิคาปูชิโน่
อ่ะเอาไว้ชิดนี่ เอาไว้ชิดในนี้
เอาอะไรมาใส่กินอ้าม no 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 no
No no no no
กินอะไรแปลกๆหืม อ้าวอ้าวอ้าวไม่เอาไม่เอา no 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 โอ้โห นะฮะต่อไปร้านเตี๋ยวสมพรปากของเรานะฮะเราจะ ทำน้ำมันเจียวเองนะครับ นี่นะฮะซื้อนะครับ มันหมูนะฮะมาจาก ห้าง ไทยฟู้ดเฟรชมาร์เก็ตนะฮะ แล้วก็มาหั่นหั่นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะฮะแล้วก็เจียวนะครับเวลาเจียวเราต้องใส่อะไรด้วยไหม
อ้าวตอนนี้นะคะ ชุลมุนกับ
เกลือ
ใส่ใจ
เกลือไม่ต้องใช่ไหมใส่ไหม
ไม่ใส่
เอาเหรอ
ใส่กระเทียม
อ๋อ อ๋อใส่กระเทียมที่เราโขลกเมื่อกี้เห็นนั่งโขลกด้วยมือเลย ถามว่าทำไมไม่ใช้เครื่องปั่นบอก มันไม่อร่อยเหมือนโขลกมือนะครับ
โอ
แม่ครั้วของเรานี่นะใส่ใจมากเลยเนาะนะครับ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ ผัดกะเพราสองสาวอาละวาดแล้ว
กล้องไปเสือมืดจัง โอเคเปิดแฟลชแล้วโอเคนี่นะครับ
มาพี่พี่มิน มาพี่มิน
อ้าวสาวๆผัดกะเพราอีกแล้ว
นั่นแขก
โอ้โห โอ้
โอ้ย
โห
ไม่ได้อยู่ไม่ได้
สองสาวกินผัดกะเพรานะฮะตอนนี้ฉุนไปทั่วเลยนะโอ้โห
มินมิน มาพี่
กลิ่น นะ
มาพี่มาพี่ไม่ต้องไปพูด
น้องฟางกับน้องนาเดียนะครับมือ นู่น กลิ่นกะเพราไปถึง
ท้ายสวน โอ้อยู่ที่เอาน้ำให้แม่
<laughs>
ไปถึงท้ายสวนเลย
ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำที่นะอบอุ่นนะครับคุณผู้ชมเนาะนะฮะ
ขึ้นไปก่อนนะ
ที่แรกก็จะเอาเตาถ่าน
ขึ้นไปอาบน้ำก่อนนะ
เออก็เห็นเจียวเตาถ่านนะเมื่อกี้
เตาถ่านไม่ทัน มันไม่ทันใจ
อ๋อมันช้าใช่ไหม
อืม
มันไม่ต่อเนื่องเนาะ
มันดึกแล้ว
อืมมันดึกแล้วนะจะได้รีบเก็บครัวนะ
ไปน้ำกันนะ กินข้าวก่อนไป
เอาไม่กินลูกชิ้นก็เสือให้หมดก่อนจะไปไหนอ่ะ รับผิดชอบเลยเนี่ยลูกชิ้นใครจะช่วยกินเนี่ยเหลือตั้งสองลูกเนี่ยคนละลูกไหม
มามามาปิดไว้ก่อนมาปิดไว้ก่อนนะ
คนละลูกมาคนละลูกมาเร็ว เร็วคนลูกชิ้นคนละอันเร็ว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 
ที่เราไข่นะทอดเราบ่ทอดไข่ให้มันนะ
เร็วเร็วมากินลูกชิ้นคนละลูกแล้ว
ไข่ให้มันเราบอกทอดไข่ให้มันเราบอก
อ่าไม่สนใจนะฮะ อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะครับฝาก
มาลูกมา
ชมคลิปอื่นย้อนหลังนะฮะแล้วก็ติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเลย
อืมอร่อยจริง